ล้นน้ำง่ายๆทำได้ทุกวันนะ พอน้ำสะอาดปลาก็จะสุขภาพดีไม่ป่วยง่ายนะสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายน้ำดูดขี้ปลาหรือขี้เกียจทำเนี่ยก็มาใช้วิธีลดน้ำแบบนี้เอาก็ได้ครับ เปิดน้ำใหม่ใส่เข้าไปแล้วก็ให้น้ำเก่าเนี่ยมันไหลออกครับ เปิดไว้แบบนี้ประมาณวันละ 10 ถึง 20 นาทีนะน้ำที่อยู่ในอ่างเลี้ยงปลาของเรามันก็จะสะอาดอยู่เสมอเนาะมันก็เป็นวิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำอย่างหนึ่งนั่นแหละครับแต่ว่าวิธีเนี้ยมันจะสามารถเคลียร์อะไรต่างๆ ที่มันล่องลอยอยู่บนผิวน้ำได้ด้วย อันนี้เขาเรียกว่าท่อล้นน้ำหรือท่อ overflow อะไรประมาณนั้นครับ เวลาเราจะใช้เนี่ยเราต้องจุ่มมาลงไปในน้ำก่อนเพื่อไล่ฟองอากาศทั้งหมดนะที่มีอยู่ในท่อนั้นออกให้หมด ถ้าฟองอากาศยังเหลืออยู่อ่ะน้ำมันจะไม่ไหลออกมานะครับ จากนั้นเราก็พาดไว้กับขอบอ่างแบบนี้แล้วก็ปรับระดับหัวปลายท่อด้านในให้มันอยู่ในระดับน้ำที่เราต้องการให้น้ำมันไหลออกครับ มันก็จะไหลอยู่แบบนี้จนกว่าระดับน้ำเนี่ยมันจะอยู่ต่ำกว่าปากท่อครับ หลักการของมันก็จะประมาณนี้ครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจหลักการของมันก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูครับ ผมก็อธิบายแบบงงๆอ่ะ ส่วนใครที่คิดว่ามันยุ่งยากเกินไปเจาะขอบอ่างเอาง่ายกว่าไหมก็แล้วแต่ครับ เอาที่เราสะดวกนะ ส่วนไอ้ท่อล้นน้ำอันเนี้ยผมสั่งมานะครับไม่ได้ทำเองนะ ใครคิดว่ามันทำเองก็ได้ก็ทำเองเลยครับจัด